แต่ตากัดแดงมากเลยอ่ะ เออรู้ว่าง่วง กัดบอกว่าเดี๋ยวทยอยส่งพี่เอ๋
ไปวันนี้แหละ
การ์ดแกบอกฉันตั้งแต่เมื่อคืนละ บ๊ายบาย ขนาดง่วงยังสวยเลย
เออ
ขอบคุณนะคะ ไม่ใช่ง่วงนะไม่ได้นอน
ไม่ได้นะ บ๊ายบาย
คือแบบว่าเวลามันแบบ
เจอกันสิบแปด
สิบแปดเจอกัน
กลับแล้วเหรอ
ไอ้ไอ้ ป้าไปส่งวะ
คือเมื่อกี้บนเวทีก็เหมือนกันพอเสร็จแล้วหันไปโฟกัสกำลังจะอ้าปาก
เอาการ์ดการหงหน่อยการหงหน่อย
กระถุงกระถุง
การหงหน่อย
อ่ะ กระถุง
การหงหน่อย
เตี้ยกว่าพี่หง
เออ
โฟกัสบอกว่าให้ใส่ยืด
การ์ดขยงยืดยืด
นี่นี่เป็นการแบบว่าใส่ใส่สุด
เล่นอะไรใส่สุด
กัดสุดฤทธิ์มากเลยเจ๊
ชอบเรียกเจ๊เห็นได้ค่ะ
เอาหมวยไง
ทำแล้วเหมือนเรา
หง หงจงชินหง พี่ชินไปแล้ว
แล้วก็ตอนเต้นลีลาศของโฟกัสนะคะก็จะมี
ลองลอง
คือนับจังหวะแบบทั้งคู่อะนับมาแล้วก็มาแบบไปยังวะไปยังไปไป จนนึกก็จำไม่ได้นี่ก็จำไม่ได้ แล้วก็ลุ้นเอา
ถามเลย
ไปไปยังไปไหม เห็นพี่เป้าร้องข้างล่าง
โอเคไป
สวัสดีค่ะ ไปส่งไปส่งไปส่ง
ขอบคุณนะครับ